ด้วยกันนะคะ ยาห์เวห์ ยิเรห์ พระเจ้าแห่งการจัดเตรียมในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับยาห์เวห์ ยิเรห์ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียม พระเจ้าทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับเรา เราอยากจะพูดเหมือนกับอับราฮัมที่เขาได้มีประสบการณ์ต่อการสำแดงที่มาจากพระเจ้า เขาไม่เห็นเขาไม่รู้เลยว่าพระเจ้าจัดเตรียมแกะไว้ตอนไหน แต่พอถึงเวลาที่ถึงที่สุดแล้วอ่ะ พระเจ้าก็ได้จัดเตรียมสิ่งเหล่านั้นไว้ให้กับอับราฮัมในสถานที่เป็นบนภูเขาของพระเจ้า เวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้ชีวิตของข้าพระองค์อ่ะเหมือนเป็นสถานที่ที่พระองค์เองจะทรงสำแดงการจัดเตรียมของพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ สิ่งที่ข้าพระองค์ยังขาดแคลนอยู่ สิ่งที่ข้าพระองค์ยังขัดสนอยู่ สิ่งที่เป็นความจำเป็นของข้าพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองที่มาจากพระเจ้า และข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อบรรดาประชากรของพระ